สาธุการดวงบานดอกไม้ ขอสาขาบไว้ต้านผู้ทรงศีล บำเพ็ญเคร่งครัด ใจมันดังหิน ไร้ซึ่งมลทินสงบเงียบปิง แน่นิ่งเย็นชาเหมือนซาอยู่หิง ปฏิบัติดีเพียบพร้อม หยุดก่อนแม่เหย ลูกเลยนอบน้อม โดยใจเตี้ยงต้อมศรัทธา ลูกมาวันนี้ หวังตี้ปรึกษา จ้วยแผ่เมตตา คนจนต่ำต้อย ด้วยหมดอาลัยจิตใจใฝ่ห้อย อยากเดินตามฮอยพุทธะ นุ่งขาวห่มขาว นอนในธรรมะ สละกู้อย่างปันอัน จักถือศีลแปด นั่งกรรมฐาน เพื่อเอานิพพานเป็นยอดไปนา เกิดมาเป็นคนเววนปันบ้า จิตในอุราเป็นทุกข์ มีฮักครั้งใด เหมือนไฟเอาลุก บ่เคยจักได้สมปอง คนแรกตายละ พอปะคนสอง น้ำตาไหลนอง บ่มีวางเอื้อน ปะคนที่สาม เหมือนใจโดนเสียน เพราะเปิ้นมีเมียลูกแล้ว คนสีนั้นแถม ไก่กากาดแก้ว ซ้ำเต็มเปี่ยมโดยเร่กล ข่าวตูมต่อทิ้งเหมือนเศษข้างถนน จักเสาะหาคนเปิ้งอิงอยากใบ เป็นวิบากกรรมตัวตามตอบใส หมดปัญญาในไขว่คว้า ใจอ่อนใจตาย หมดแห่งเหนื่อยล้า น้ำตาจุ่มนาตึงวัน สิ้นหวังหักทุกข์บ่เคยสุขสัน ตุ๊กข์ใจ๋วงวาน วุ่นวายหยาบยุ่ง ปอหม่นปอหมอง จิตหลอนสะดุ้ง ขอเปิ้งใบบุญต้านพระ ลูกจักพากเพียร ร่ำเรียนมานะ จ๋ำศีลแปดห้ากองธรรม หื้อหมดเวรกรรม จาตินี้จาติหน้า กุศลแผ่อา หื้อเจ้ากรรมนายเวร ก่อนแลนายเฮย